สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำป่นทูน่านะคะ ก็เตรียมเครื่องเลย ซอยหอม ซอยผักชี เราจะใช้ทูน่าในน้ำเปล่านะคะ เพราะว่าเอ่อเคยใช้ทูน่าในน้ำมันแล้วออกมามันจะแฉะมากไม่อร่อยค่ะ ในน้ำเปล่าจะดีกว่าค่ะ แล้วก็มา เอาเปลือกกระเทียมออกนะคะ พอคั่วเสร็จแล้ว อบทั้งเปลือกเพราะว่าจะได้ไม่แห้งมากค่ะ ข้างในเขา กำลังดี แล้วก็โขลกๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ทูน่าตามมาเลยค่ะ แล้วเราก็ปรุงรสนะคะ ปรุงแค่มะนาว น้ำปลา แล้วก็ใส่ปลาร้า ใช้ปลาร้ายี่ห้อนางฟ้านะคะ ชอบยี่ห้อนี้ค่ะ เพราะว่ารสชาตินัวดีค่ะ เข้มข้นไม่จืดค่ะ แล้วก็โขลกโขลกโขลกทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ทำออกมาก็จะประมาณนี้เลย ป่นทูน่าแซ่บๆ เห็นรสชาเห็นสีแบบนี้รสชาติคือเผ็ดมากเลยนะคะ แล้วก็เก็บใส่ทัปเปอร์แวร์นะคะ แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นนะคะ อยู่ได้หลายวันเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ทานกับแตงกวานะคะ มาทานข้าวกันค่ะ